สบายดีพี่น้องสวัสดีครับ เมื่อคืนนี่คือพากันลอยกระทงม่วนคักเนาะ เอฟซีทุกท่าน บ่าวเพชรก็เป็นกำลังใจได้เบิ่งแต่ในเฟซเพิ่นลงมาพี่น้อง ที่เพิ่นอัปโหลดลงไปในเฟซบุ๊กก็พอได้เบิ่ง แต่ว่าผู้ข่อยก็ลูกข่อยบ่ค่อยสบาย บ่ได้ไปจักคนอยู่เฮียนนอนมืดคืนพี่น้อง <laughs> อยู่เฮียนกัน อ่ะวันนี้ก็สิได้หยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่กันกินพี่น้อง ผู้นั้นจับอันนี้ผู้นี้จับอันนั้นนี่นี่เฮ็ดอันนี้ข่อยเฮ็ดอันนั้นพี่น้องเอ้ยแต่เว้นกำลังโผล่ขึ้นจากต้นไม้พอดี กำลังสวยงามสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ที่ได้หยังกินเนาะพี่น้อง แต่ว่าข่อยก็มีลาบงัวข่อยอยู่เพิ่นอารมณ์ดีแล้วดึกๆมา เพิ่นให้ข่อยกินได้แล้วลาบงัว เขาก็สิได้ลาบงัวมากินน้ำมาปิ้ง นั่นปิ้งนี่ทุร้านกินแล้วพี่น้อง ข่อยก็มีลาบงัวข่อยอยู่ มีลาบงัวมีซีนมีข้าวน่ะมาปิ้งสู่พี่น้องกิน แวบเออติดอันนี้เพิ่นก่อน ร้านหนึ่งไว้ก็จะช่วยร้านใต้เหมือนพี่น้อง อันนี้อุ่นข้าวเย็นที่ร้านเนี่ย มาไว้เด้อเขาเขายังคำเดียวหนึ่ง มาไปได้หรือเปล่า ว่าพระเจ้าเนี่ยกินบ่พอดอกเจ้ากินหลายก็ดอก หน้าก็กินหลาย <laughs> แต่ลิลี่มาอยู่น้ำผ้าหน้ากินข้าวหน้าก็กินเก่งเด้อพี่น้อง คอยก็กินข้าวนี่ เฉลี่ยแล้วมื้อละครึ่งกองได้คอยก็ได้ คอยก็กินข้าวเก่งเงื่อน อ้วนออกอ้วนออก กินรีไว้กำลังกินแล้วก็เก่งมาไปหมดได้หรอกละ มาพี่น้อง อันนี้บ่าวเพชรก็ทำการที่เราอยู่เนาะกินสุพีสุน้องกินแล้วเด้อบัดทีนี้ ก่อไฟขึ้นมา เมื่อนี้เลยสิได้ต้มปลาสุกินได้อพี่น้อง พริก วัตถุดิบเฮาหัวข่าแก่ๆนี่แหละยิ่งแก่ยิ่งหอม ใบมะกรูด มะขามเปียกตัดออกมาแล้ว หัวกิ่งไข่ อืมเอาพี่น้องมาร้านคอยไปซื้อของร้านขายคอยอยู่มาพี่น้องมาจัดไปก็วัตถุดิบปลาของเรา วันนี้เราจะต้มปลาให้กินนะพี่น้องนะปลาตัวโลกว่านะพี่น้องนะ ใส่เกลือเข้าไปครับ ตักอันนี้ออกก่อนพี่น้อง ซุ่มมันนั่น เดี๋ยวลงมาตัก หัวคาใส่ไปก่อน ขามเปียก อืม ขามเปียกใส่เข้าไป ตามด้วยใบมะกรูด ไม่ต้องฉีกเลย เป็นใบแบบนี้เลยหอมดี ก็ตะไคร้ อืม โอเคนี้เราไปโขลกก่อน อันนี้เราพริกนี่นะพี่น้องวันนี้น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ปลาไปเลย ครับ
ไปหาพื้นตอน้เช้านี่ก็ได้ได
โอ นะ อะไรก็ได้
ไปหาพื้นตอนเช้านี่ก็ได้ได
ไปใส่
หาพื้น
โอ้หาฟืน
เออ
<laughs> เอาพี่น้องว่าเบิ่งได้หมวกวะ อืมพี่น้อง
เพราะมันทันได้แดดแรง
แม่นเดี๋ยวถ่ายเมโคมนเท่ากันพี่น้องโอเคครับ ต้มปลาช่วย เดือดคักแล้วพี่น้อง เดือดคักแล้วก็จะปรุง แป้งนัวเข้าไป โอ้ แป้งนัว รสดี เอาโอ้หามเลย ต้องใส่เมื่อด้วยพี่น้องกัน เพราะเดี๋ยวมันลุบลงอืม ลุบลงเอาขึ้นมาไอ้ มันกดไม่ได้เข้าตู้เย็นไหมมันจับก้อนไหม อืม พอ ประมาณนี้ น้ำปลาเว้ยน้ำปลาก็ได้ ถ้าก็ยังอยู่ อืมเอา ใส่ทำนี่ไปก่อน ดังไฟไปเลยบ่นี่ อืม ไป ใส่น้ำปลาไปก่อน ว่าเดี๋ยวนั่นใส่ไฟกัน มันขั้นใส่มันดอกมันยังหุ่งดีอยู่ มันยังลุกดีอยู่ วันนี้ก็ไปปราบเคลียเรียนมาใส่บ่นี่พี่น้อง ใส่มะเขือเทศ ฟังเสียงฝด เนื้อปลาสุกวันนี้ใส่ผักอีตูเนาะซิมแล้วบัดที่นี่ ผักอีตูพี่น้อง ผักอีตูออกจากต้นใหม่ๆ ใส่ลงไป โอ้ยหอมขนาด ใส่ผักอีตูเข้าไปแล้วพี่น้อง หอมมุยห่วยบัดที่นี่พี่น้องโอ้ยหอมมากไหม หอมขนาดเลย เอาพี่น้องวันนี้จะมาใส่ผัก บีใส่เลยบ่ได้ยาก อืมใส่ต้นหอมเข้าไป ต้นหอมนะถึงน้ำห้อนในนี่ลวกเข้าไปก็อุ้ยกลิ่นหอมขึ้นมาเลยพี่น้องเลย ซีหมด มักตอนเอาผักลงใหม่ๆ อืม แซ่บๆพี่น้องแต่ว่าจางจังหน่อย ใส่รสดีเข้าไป รสดีกับบ่ลงพี่น้อง <laughs> รุ่นซื้อรสดีมาต้องใส่ตู้เย็นไว้เร็วละ จะบ่เป็นก้อนแบบนี้ ใส่น้ำปลาน้ำพี่น้อง อยากจางจังหน่อย รุ่นหลานแย่หลานเอาไว้ใน ตู้เย็นพี่น้องรสดีแต่เอาไว้ในตู้เย็นนี่มันเฮ็ดให้ มันเป็นเม็ดงามคือเก่าคือยังเขาซื้อมาใหม่ไหม มันที่ว่าเป็นนั่นจับก้อนเป็นน้ำแบบนี้ โอเคพี่น้อง ไปกินกันทั่วประเทศ ก็ว่าแซ่บคักแล้ว อืม สุดยอดพี่น้องเอาใส่ละฟ้าหมอไป เรียบร้อยพี่น้องไปกินกันเลยครับ สุดยอดต้มปลาสวัสดีครับมาพี่น้องมาคนละหัวเลยพี่น้อง
ดีจ้า อืม
ทีมลูกน่ะ
อืมกินน้ำก่อน
อืมน่าว่าโอ้ยสุดยอดแล้วคือว่า
โอ้ แซ่บ มันจะเคี่ยวนะ
เอาคนละหัวคนละหัว
คนละหัววะ
อืม มันเผ็ดแล้วว่าต้องมีแก้วนอนลีเนาะนี่เอาใส่สีเลยยามมันขวบพี่น้องนี่ นี่เลยเนี่ยเอายาพ้องเอออันนี้เขาก็ซดอันนี้นะ
เลย ปลาโถ คนละหัวเลย
<laughs> กักบ่ มาพี่น้องเขา
อ่า
จัดไปดูละมันทำเขาจำใส่จานใส่จานมันรด อืม มันเผ็ดเราเลยพี่น้องเลยก็ต้องมีแก้วกันแหละ อืมเขาตำใส่น้ำหม้อไปแล้ว อืมจับ
อืมค่ะ
อืม ปลามันแซ่บมากเนาะ
อืม
เป็นเหี้ยออกเป็น เห็ดนั่นเห็ดนี่ครับนะเบา อันนี้ผักอีตัว อืม โอ้น้ำกับพอดีแซ่บพี่น้อง อ่าลวกคอ ยังล่ะ
หยุดเด้อ
อืมมันมัน ลูกเจ้าป๋าเปื่อยลงมา เร็ว
เอาปลาเปื่อยลงมาเป็นน้ำมันเหี่ยว
ว่าเป็นยังมาพันกล้องของน้า
<laughs>
ที่เห็ดหยังกูบอกส่งใส่ให้น้องล่ะ
กินข้าวท้ายคลิปอยู่
มันเป็นเหี่ยวเจอ
อืมจับ งั้นว่ะ จอยเลยเนาะ อันนี้เนาะ ตอนนั้น กล้องเสียว่าน เพิ่งตื่นมาลูก
กินบ่
บ้านกล่องตื่นแต่โดนแล้วมันนั่งเล่นอยู่บอนพี่น้อง เห็นนั่งบัดเนี่ยหาแนวเล่น มั่งหัวพี่น้อง โอ้ยสิ้นมันแม่ นี่น้องผมสิ้นมันนะ
หลายเนาะ
อืมสิ้นมันโอ้แต่สวรรค์นี่พี่น้องขาวจั่วเลย อืม ไม่น่าก็ลืมหมุนกล้องหน้ามาหาเจ้าของเนาะ ลืมเข้า
เบิ่งเวลาบ่
อืม
จะถ่ายได้จักนาทีแล้ว
ใครจะหาของอาชีพกับว่า
บ่
ก็มันยังแบบหน้าไปเบิ่งเลย กินเถอะ สุดยอด เป็นยังร่างขาเงินนั่น คุณไม่เหยียบกระเบื้องเล่น งาน ลิลี่มันเอากระเบื้องมา ห้องไงเนี่ยตากผ้าว่ามันล่ม
ติ้งไว้
อืมว่ามันง่วย ว่ามันง่วยบ้านเฮาเนาะ รวมไม่ได้แซ่บด้วยพี่น้องแล้ว อืม อืม ชอบเป็นกล้องเนาะ อ๋อยังเดินอยู่ บ่ไปได้กล้องหลังอย่ามันลอยดับ
ฮ่าฮ่า
<laughs> อืม ยอด ผู้ใดมักเผ็ดกับข้นแก้วผงมาอยู่พี่น้องจำแก้วอยู่ได้ งานนี้ว่าเป็นตำพริกใส่หรอก อืม ระวังกลางเลยดิ ที่ใส่หน้าไปที่อันหนึ่งเนาะ อืมโอ้ รู้บุ่มเลย วันนี้น้ำโขงมันแถบ เลี้ยงน้ำโขง อืมมันเลยแบบ ว่าเพชรเคยบอกดูๆนะน้ำมันสะอาดทายที่สะดวก กามก็อ้วน อืม เอาโอเคพี่น้อง ไปร้านได้กินสบาย ครับกันครับ
บ๊ายบาย